สอบถามหน่อยนะคะว่ามาจากไหนเอ่ย
ไม่อยากออกกล้อง
ไม่อยากออกกล้องเห็นไหม
ไม่อยากออกกล้องเหรอโอ้เหรอ
ดูเขาอยู่ดูเขาอยู่
แม่เขาดูอยู่
อ๋อดูอยู่ใช่ไหมเป็น
ตามอยู่
เอฟ ซี อยู่ใช่ไหมคะอ่า
ใช่รู้จักหมดอ่ะ
โอเค
แม่ยา
พอดีเฮียมานาเขาก็กลัวไงบางคนเขาไม่ไม่ให้ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยแต่ให้ถ่ายอยู่ใช่
อืม
แล้วลุงนนท์ไปไหนอะ
ไหม เฮ้ยลุงนนท์ไปกับ
ลุงนนท์
ไปอัดแผ่นเสียงไป
อ๋อเหรอ
เออ
บันทึกเสียงเขาเป็นนักร้องแล้ว
อ้าวจริงเหรอ
<laughs>
ออกเพลงอะไรสักอย่างซิงเกิลล่าสุดเนี่ย
อ้าวเหรอ
ลองฟังดู
อืมก็ดูอยู่ทุกช่องแหละความตรงความต้าก็ดู
ฮะ อืม
ดูหมด เออเพราะว่า
นะคะ
เราก็เราก็ตามมานะ เราเห็นเขาโดนรังแกเราก็
ใช่ใช่
ก็ยังบอกเขาเลยบอกว่าคืออธิษฐานกับเขาบอกว่า ถ้าได้กลับมานั้นเดี๋ยวจะไปหา
อืม
พอเรากลับมาเราก็ป่วย พอป่วยเสร็จแล้วเพิ่งจะหายยังไม่ค่อยฟื้นตัวดี
อืม
อีกสี่วันจะกลับแล้วจะบินแล้ว
อืม
น้องชายเขาก็เลยลูกๆพาน้อง
นี่นะแต่ก่อนเราก็ไม่ค่อยนั่นนะแต่แต่พอตอนหลังนี่อู้ท่านมีเทวดาคุ้มครองอ่ะเพราะว่าพระช้าง
ก็เห็นเขายังขนลุก
ขนลุกที่มาวันแรกก็ขนลุก ฝันถึงได้มาไง
อ๋อเหรอ
เพราะปกตินี่เราเรากลัวช้างไงแต่เราชอบไปปางช้างนะแต่ว่าเรากลัวช้างโอ๊ยพี่มนาถ่ายอยู่แล้วขอขอโทษเสียงดังขอโทษขอโทษเดี๋ยว
อืม
อ๋อได้เลยฮะปล่อยแบบธรรมชาติเลย
เอาเหรอมันเสียงดังเข้าไปอ่ะ
ฮะ ไม่เป็นไรฮะ ตอนเนี้ยคือเขาเรียกร้องนะตอนเนี้ยคือเขาหิวตอนเนี้ย
อ๋อเหรอ
พ่อพายตอนเนี้ย
อ้าวพ่อพายอยู่เหรอนั่นไงนั่นไง
ซื้อกล้วยให้แล้วซื้อกล้วยนั่นน่ะ
นี่คือหิวนะคือที่เขาทำอย่างนี้คืออาการเขาคือเขาหิว
เขาหิว
อ๋อเหรอ
แต่ไม่รู้จะสื่อสารยังไงแต่ว่าเขาก็ทำแบบว่าเออ
อ๋อ
เอออุ้ยพี่มนาทำไมเก่งวะเออ
ก็เขากินทีละลูกไง
วันละตันฮะ
วันละตันใช่ไหม
วันละแปดร้อยโลเจ็ดร้อยโล
โอ้โห
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเขาหิวแล้วเขาหิวแล้ว
คิดดูดิ อ้าวพ่อพายหิวแล้วค่ะ หิวแล้วโอ้
สวัสดีค่ะโอ้
ขอบคุณขอบคุณโอ้ยเก่งจังเลยพ่อพายเก่งจังเลย
เห็นไหมเขาขอกินแล้วเห็นไหม ไม่ขนลุก
เออขอกินนะ พ่อพาย เมื่อคืนไม่รู้พ่อพายได้นอนกี่ชั่วโมงแล้ว
เขาไม่ให้เขาไม่ให้
สองชั่วโมงครับ
โอ้นอนน้อยนะ
แล้วเวลาเขานอนเขานอนไงยืนหลับเหรอ
นี่ฮะ อ่านอนตะแคงครับ
นอนตะแคง
ตะแคงข้างซ้ายตะแคงข้างขวาก็แล้วแต่
ส่วนมากไม่ค่อยเห็นแบบตัวใหญ่ๆแบบอย่างเงี้ยไม่ค่อยนี่หนูอยู่กรุงเทพยังไม่รู้ว่าน้องบอกน้องมา
อ่า
ก็เลยมากับน้อง
อืม
ค่ะ
น้องบอกว่าไม่รู้จักก็ไม่รู้จักอ่ะ
นี่ก็
ครับ
ไม่ค่อยได้ไอ้นี่อืม
อยู่กรุงเทพเหมือนกันขับมาตั้งแต่เมื่อวานนอน นอนในเมืองแล้วก็มาดูอีกทีนึงเดี๋ยวก็กลับแล้วค่ะ
นี่ฮะอันนี้ก็เป็น แม่แม่ เอฟ ซี นะครับ มาเยี่ยมชมพ่อพาย วันนี้นะฮะ
ช้างเผือกลูกไม่ใช่ช้าง
นำทีมโดยแม่อีฟของเรานี่เองนะฮะ วันนี้มาตรงกับวันดีเลยนะ
ใช่ แต่เสียดายไม่ได้มาดูตอนที่ทำพิธ
มา ทำพิธี
ี
เราดูในคลิปยังไม่ตัดต่อตอนเนี้ย
อ๋อ
ถ่ายไว้เยอะเลยแต่ว่า
เหรอ
เออกำลังจะตัดก็ <laughs> วันนี้แขกมาเยอะเลยไม่ได้ตัดคลิปเลย
แขกมาเยอะนะเดี๋ยวจะได้ไปเปิดดู เดี๋ยวก็จะกลับแล้วค่ะกำลังจะเดินทางกลับแล้ว
ฮะ กลับกรุงเทพแล้ว
เอาไว้เอาไว้ โหอีกหลายอาทิตย์เลยกว่าจะมา
เดือนหนึ่ง
เออ น่าจะเป็นเดือน
น่าจะร่วมเดือนนะ
ใช่ใช่เพราะว่าไปที่อื่น
ร่วมเดือน
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณนะคะแม่แม่เอฟ
ครับผม
ซี ขอฝากพ่อพายด้วยนะ
ฮะเที่ยวให้สนุกนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ไปเที่ยวฝั่งลาวเลยนะฮะ
ใช่อ่ะ
เออถ่ายคลิปสักสามนาทีสี่นาทีส่งไลน์ให้หน่อยสิ
โอ้ได้เหรอ อ๋อโอเค
ได้เอาเอาไลน์นอนนะ
ลายนอนมันเป็นยังไง
แต่อ่าแต่เงี้ยถ่ายแบบเนี้ย
ถ่ายอย่างเงี้ย
เออให้ถ่ายอย่างเงี้ยเอ้ายังไม่เปลี่ยน iPhone เหรอเนี่ย
ยางรุ่นรุ่นดึกดำบรรพ์
<laughs> เนี่ยอะไรอะไรเงี้ยถ่ายอะไรเงี้ย
ไม่ไม่แต่แต่มี iPhone รุ่นใหม่อยู่ที่ลูก
เออ
เอาเอาเอาเครื่องนั้นอ่า
เนี่ยถ่ายอะไรเนี้ยใช่ครับ สี่นาทีถ้าสะดวกก็ส่งมาให้ได้
อ่า โอ้ย
ขอบพระคุณมากๆน้ำตกอ่าอะไรนะผาส้วมอะไรเงี้ยน้ำตกอะไรแถวมันสวย
เหรอ
แต่ไม่ยังไม่เคยมีโอกาสข้ามไปเลย
เนี่ยนี่แหละ เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นเป็นฝั่งลาวทางใต้อ่ะ
ใช่ครับ
เรานั่งเครื่องไปไปลงอุบลใช่ไหมลงอุบลเสร็จแล้วน้องสาวมารับ กับน้องเขยมารับ
อืม
นั่งเหมารถตู้ไป เอารถตู้ไป
ครับดีฮะ
เจ็ดแปดคน
ดีคุ้มฮะ
เจ็ดแปดคนพอแล้ว
เราจะได้แบบอันนี้ไงเหมารถตู้ไปเราเราไม่ชินทางเรามีคนขับนำเที่ยว
ใช่มีคนขับ
อืมเราถามคนในพื้นที่เขาพาไป
เพราะเราไปเองไม่ถูกหรอก
เออนั่นแหละ
แหมเราอายุป่านนี้แล้วเนอะ
ฮะ
ให้ไปลุยๆก็ลุยไม่ไหวแล้ว
นั่นแหละ ครับผม
ค่ะ
สวยฮะ
เดี๋ยว
อย่าลืมนะถ่ายมาจริง
ค่ะ อีกสามปี
เออ
เราได้หกร้อยนะคะ
ครับผมขอบพระคุณครับแม่อีฟครับเดินทางปลอดภัย
ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ครับผมอ่ะไม่วันแม่อีฟมีโอกาสไปเที่ยวฝั่งลาวก็ให้ถ่ายคลิปมาให้ด้วย <laughs> จะได้มาลงในช่องเออ ลดต้นทุนนะฮะเออดีไหม ลดต้นทุนนะฮะ ไม่ต้องเดินทางไปเอง <laughs> เพราะแม่อีฟจะไปเที่ยวฝั่งลาวทางข้ามทางช่องเม็กนะ เดินทางไปแล้วก็ เดินสายเที่ยวนะเห็นบอก หลังจาก กลับจากช่องเม็กนะฮะ ก็จะไปเชียงใหม่ต่อเห็นว่าอย่างนั้นนะครับ เราก็เลยฝากนะเก็บบรรยากาศมาให้นะครับ ครับ <laughs> อ่ะชมพระพายต่อไปครับเรื่อยๆเนาะ นี่คือบรรยากาศล่าสุดวันนี้ ครับ ขนมปังเจ้าดังก็เอาขนมปังมาให้เรานะครับ ครับผม วันนี้วันดีด้วย วางศิลาฤกษ์เสาเอกอะไรตังเทปูน โรงเรียนพ่อพาย อ้าวพี่มนัส กำลังดูท้ายให้แม่อีฟนะ นี่ฮะมีหยิบกลับแล้ว หลังจากมาได้สักพัก
ดมเช็คก่อน
จะออกช่องนี้ เดินเดินหน้าไปออกช่องนี้ก็ได้
พี่มานามือใหม่หัดขับอ่ะ
มามาช่องนี้ได้ไหม
มือใหม่หัดขับ
ให้ขับให้ไหม กล้าไหม เออ
จะลองไม่กลัวโต๊ะสีกลัว
อ๋อมาเดี๋ยวเนี่ยมีพี่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวชนแล้วเขาจะบอกเอง
เหรอ
ฮะ
ช่องนี้ก็ได้
ฮะ
ช่องนี้เลย ออกช่องนี้เลย
เอางั้นเหรอพี่
ได้เลยเดี๋ยวขยับ
โอ้ดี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 ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาความปลอดภัยไว้ก่อน
เอานี่ก็ดีเหมือนกันมันไม่แคบกว้างดี
มือใหม่หัดขับมือใหม่
โอเค นี่ฮะกว้างดีครับแม่อีฟครับตรงนี้
ใช่เอาท้ายออกเลยใช่ไหม
ครับผม
หรือยังไง
ท้ายก็ได้ท้ายก็ได้ท้ายนี่แม่อีฟถอยออกมาปุ๊บแล้วก็ ออกไปเนี่ยแล้วก็หมุนหน้าออกไปเลย
ถ้าถ้าจะหน้าออกก็ท้ายไปเหมือนเดิมมาหน้าออกมาแล้ววนได้เลย
เออ ได้อยู่ได้อยู่
เอาเอาท้ายไปเหมือนเดิมโยกหน้าเข้ามา
อ่ะไม่ยิบกลับแล้ว ก็ หายไปหนึ่งเดือนนะครับไปท่องเที่ยวนะ ท่องเที่ยวหนึ่งเดือนต่างประเทศเห็นบอกว่า นู่นละ หนึ่งเดือนก็ น่าจะเป็นต้นต้นเดือนธันวาอะไรบ้างมาเนี่ย ไม่เป็นไร ก็ฝากพ่อพายไว้กับพวกเรานะครับ
มาเลยมาเลยมาเลย มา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  มาเลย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  มาเลยมาเลย ชนแล้วบอก ได้ได้ได้ ได้เลยได้เลย
เอาเลยยิงยาวมาเลยครับตั้งล้อให้ตรง ตั้งล้อให้ตรงยาวมาเลย ยาวมายาวมา ถอยมาเลยครับถอยยาวเลยล้อตรงแล้ว ล้อตรงแล้ว ตรงมาตรงมาตรงมาได้อยู่ได้อยู่อย่าเพิ่งหักเดี๋ยวมันชนโต๊ะ อ่ะทีนี้หักได้เลยครับหัก หักซ้ายเยอะหักซ้ายเยอะ อ่ะอ่ะอ่ะโอเคโอเค พ้นละ ครับเดินทางปลอดภัยครับผมเที่ยวให้สนุก ครับผม กลับมาแล้วแม่อีฟ
ไปจีไปเที่ยวสิไปเดินตกหลีผีน้ำตกคอนพะเพ็งอ่ะ
ครับผม เออ นั่นแหละ
ผาส้วมน่ะไปไม่ได้ไง
ยายไปมาแล้วเดี๋ยวยายมันไปแล้ว
นั่นแหละ
อย่างนี้เลยชะเง้อมอง
อ๋อ โอ้เมื่อกี้ลืมลืมให้ให้ให้เนี่ย
น่ากลัว
แกยังอันนี้อยู่
อ๋อ
น้ำตกหลีผีคอนพะเพ็งเนาะ
นั่นแหละ
เอาแม่อีฟถ้าดูคลิปนี้แล้วก็ ไปเที่ยวให้ได้นะครับ ลาวใต้นะครับ
โอ้โหอย่างนั้นเราไปนา
นะฮะ
ทำไมเขาบอกว่าทัวร์เขาบอกว่าทำไมอยากมาอย่างนี้ทำไมไม่บอกดินทรายนะเป็นดินทรายแล้วมีคนแก่นั่งขายกล้วยใส่เสื้อคอกระเช้าก็บอกถ้าอย่างเงี้ยหลังบ้านเรามี
<laughs>
โอ้โหฝรั่งก็ถีบจักรยานกันใหญ่เลยขำดี
ครับผม อ้าวนี่ครับ คุณป้าไปเที่ยวมานะฮะ
อันทโกดออกมาแล้วนั่นน่ะ
โอ้อันตะโกดออกมาแล้วนะฮะ
นะ
เห็นไหมฮะโอ้โห
ตามธรรมดาเราไม่ค่อยเห็นนะ
ใช่ นี่อารมณ์ดีแล้วพ่อพาย
อารมณ์ดีอารมณ์ดี
โชว์ให้เห็นแล้วนะฮะ
ไม่เห็นแล้วอยู่ตรงไหนเขาเก็บไว้เหรอ
เขาเก็บไว้เนี่ยไม่ตามธรรมดาจะไม่มีคนเห็นของเขานะเออ ใช่
เออเราก็ไม่เคยเห็นนะ
ใช่ เขา เขาไม่ค่อยโชว์เนาะ
ครับ ไม่ค่อย
แต่จะเห็นจะเห็นบางครั้งอ่ะเออเขา
บางครั้ง
ใช่บางเห็น พ่อพาย
นี่ฮะ ปลายเป็นสีชมพูเห็นไหมฮะ
ใช่เป็นสีชมพู
แล้วก็โคนก็จะเป็นสีชมพู
ใช่ เราก็ดูตามคชลักษณ์เนี่ยแล้วเราก็ดูดูศึกษาหมดอ่ะ
ครับผม ฮะ อ่า ขาที่ห้า
ขาที่ห้า อันทะเกิด
อ้าว นี่คือบรรยากาศล่าสุดวันนี้ครับทุกคนครับ
โอ้โดยโชว์เหรอวันนี้โชว์เหรอ
อ่า ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ โอ้ วันนี้คึกคักพิเศษเลย
มีบุญใช่อันนี้
ขอบพระคุณทุกท่านนะที่มาเยี่ยมชมพวกเรา นี่ก็พี่เขาอยู่ฝรั่งเศสนะ ก็แวะมาเยี่ยมชมพ่อพาย ก่อนเดินทางกลับนะครับ